อ๋อผู้ใหญ่ส่ามสองลางวัก่ลาีก่างก่เอาละทุกคนหยุดก่อนเอ็งว่าจัดกลางวันหรือกลางคืนดีวะผมว่าจัดกลางวันดีกว่าอ๋อผู้ใหญ่ใช่ใช่ใช่ัเยอะยอใช่เฮ้ยกลางวันมันร้อนกลางคืนดีกว่าแม่มี ต่อกลางคืนพระจำศีลกันหมดแล้วก็เรา่องของเราก็เดินนั่งเดือของเรากลางคืนดีกว่าเออใช่มเออเดือนะนคือนะ่ดือนะเดือนะสนุกอ่ะเดือนั่งเดือเดือนั่งเดือเอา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 ทุกคนดูก่อนนี่ในฐานะที่ข้าเป็นผู้ใหญ่นะไอการที่จะตัดสินว่ากลางวันหรือกลางคืนก็มันก็เป็นการลำเบียงเดี๋ยวข้าขอไปปรึกษาหลวงพ่อก่อนให้หลวงพ่อเป็นคนตัดสินใจเองไอทุกคนว่าไงบ้างเร ครับัดเครับผมว่ากลางคืนดีกว่าผู้ใหญ่มันดีเดินนางเดือเดินนางเดือบปับปับปับับเห็นแก่สนุกดจริงๆเลยโอ้โหท่อแบบเด้อ